พระธาตุบังพวน สัตตมหาสถาน แหล่งโบราณหนึ่งเดียวบ่มีหม้องใด มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หายโรคหายภัย เจ็ดแหล่งในประวัติศาสตร์อย่าพลาดเบิ่ง
สมหวังนะครับออนทัวร์ซีซั่นสองมาแล้วครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุบังพวน จังหวัดหนองคาย แล้ววันนี้นะครับต้าก็พาท่านผู้ชมนะครับมากราบไหว้นะครับสักการะบูชานะครับพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะครับผมและสถานที่แห่งนี้ก็ไม่ได้มีแค่พระบรมสารีริกธาตุนะครับยังมีสัตตมหาสถานโบราณนะครับทั้งหมดเจ็ดสิ่ง ซึ่งที่นี่นะครับเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับท่านผู้ชมคงจะงงใช่ไหมครับว่าสัตตมหาสถานเนี่ยคืออะไรใช่ไหมฮะใช่ครับต้าเองก็งงครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวต้าจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปรู้จักกันนะครับว่าสัตตมหาสถานเนี่ยคืออะไรนะครับไปไปกันเลยดีกว่า นะครับตอนนี้ก็ต้ากำลังพาท่านผู้ชมนะครับเข้ามายังด้านในนะครับวัดพระธาตุบังพวนครับเดี๋ยวต้าจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันก่อนนะครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงที่หน้าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาบอกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ยนะครับสามารถเอามาชำระล้างร่างกายได้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองแล้วเขาก็บอกว่าคนที่จะลงไปเอาน้ำเนี่ยต้องเป็นผู้ชายนะครับเขาห้ามผู้หญิงลงไป สระมุจลินนะครับหรือว่าสระพญานาคนั่นเองนะครับซึ่งตำนานเขาเล่าว่าหลังอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเข้ามาบรรจุในองค์พระธาตุได้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดนะครับมีสายน้ำเนี่ยพวยพุ่งออกมาจากพื้นดินซึ่งเชื่อว่านี่คือปากป่องพญานาคที่เฝ้าปกปักรักษาพระธาตุบังพวนนั่นเองนะครับจึงมีการขุดสระนี้ขึ้นนะครับในภายหลังอย่างที่เราได้เห็นกันด้านหน้านี้นะครับผมสระพญานาคนะครับมีการสร้างรูปปั้นพญานาคเจ็ดเศียรนะครับอยู่กลางสระนะฮะสระแห่งนี้ถือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดสมัยโบราณเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อมีการแต่งตั้งเจ้าเมืองนะครับก็จะมีการนำน้ำจากสระนี้นะครับไปส่งเพื่อความเป็นสิริมงคลส่วนในปัจจุบันนะฮะ น้ำในสระแห่งนี้ถูกนำไปใช้ในพิธีสงมูรธราชาภิเษกพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาและพิธีศักดิ์สิทธิ์สำคัญสำคัญในรัชกาลปัจจุบันเป็นประจำครับ สระน้ำแห่งนี้นะครับเขาบอกว่าอนุญาตให้ผู้ชายเนี่ยสามารถเดินลงเข้าไปได้นะครับแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยห้ามลงเข้าไปนะฮะเพราะว่าเชื่อกันว่าสระน้ำแห่งนี้มีพญานาคอาศัยอยู่นะฮะ มาเดี๋ยวลงไปพร้อมกันเลยครับ ลงไปตักน้ำขึ้นมานะครับเพื่อเอามาพรมบนร่างกายของเราเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะ อืม สาธุสาธุสาธุนะครับขอให้ดังๆปังๆนะฮะ <laughs> พบประสบแต่สิ่งดีๆ เดี๋ยวต้าจะพาท่านผู้ชมนะครับไปบูชานะครับดอกไม้ธูปเทียนนะฮะเพื่อจะนำเข้าไปไหว้สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุด้านในนะครับ เครื่องสักการะก็จะมีดอกบัวนะครับธูปเทียนทองนะครับเดี๋ยวเข้าไปไหว้ด้านในกันเลยครับ เขาบอกว่าไหว้เสร็จแล้วเขาบอกให้เดินวนนะครับพระธาตุสามรอบปกติน่าจะเดินวน วนซ้ายเนาะ เดี๋ยวเราจะมาบูชาถวายระฆังไปพร้อมๆกันนะฮะเพื่อให้รายการของเราเนี่ยสมหวังแล้วก็ดัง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  เหมือนกับเสียงระฆัง <laughs> ดังไหม <laughs> ดังอยู่นะ <laughs> ก่อนที่เราจะติดระฆังนะครับเราก็ต้องเขียนชื่อของเราติดไปในระฆังด้วยนะฮะ เดี๋ยวต้าจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูสัตตมหาสถานโบราณนะครับผมเขาบอกว่าเป็นของดีระดับโลกเลยนะครับมีอยู่ไม่กี่แห่งในประเทศไทยนะฮะเขาบอกว่ามีน่าจะมีอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับกรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดหนองคายก็คือสถานที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ และตรงนี้นะครับคือสัตตมหาสถานจุดที่หนึ่งนะครับซึ่งเรียกว่าโพธิบัลลังก์ครับผมเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงประทับตรัสรู้นะครับเป็นเวลาเจ็ดวันนั่นเองครับ ตรงนี้เป็นสัตตมหาสถานนะครับเป็นจุดที่สองแล้วนะครับซึ่งเรียกว่าอนิมิสเจดีย์นะฮะ เขาบอกว่าเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จยืนทอดพระเนตรโพธิบัลลังก์ทั้งหมดเจ็ดวันนะครับโดยที่ไม่กระพริบตาเลยครับผม ครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้นะครับอยู่ณสัตตมหาสถานจุดที่สามแล้วนะครับซึ่งเรียกว่ารัตนจงกรมเจดีย์นะครับท่านผู้ชมซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จจงกรมอยู่เจ็ดวันนะฮะเพื่อแสดงปาฏิหาริย์บรรเทาความกังขาของเหล่าเทวดาและเพื่อพิจารณาบรรดาสัตว์โลกครับผม และตอนนี้นะครับต้าพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่สัตตมหาสถานจุดที่สี่นะครับซึ่งเรียกว่ารัตนคละเจดีย์ครับผมเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยนั่งพิจารณาพระไตรปิฎกอยู่เจ็ดวันครับ และตอนนี้นะครับต้าก็พาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ณจุดที่ห้านะครับซึ่งเรียกว่าอาชปาละนิโคทะเจดีย์นะฮะ สถานที่นี้เขาบอกว่าเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าเนี่ยประทับใต้ต้นไทรนะฮะเพื่อเสวยวิมุตติผลสมาบัติเจ็ดวันทรงมีพุทธฎีกาต่อนางมารว่าพระองค์ทรงละกิเลสหมดสิ้นแล้วนั่นเองนะครับ และนี่คือจุดที่หกนะครับผมเรียกว่ามุจลินทเจดีย์ครับเป็นจุดที่พระพุทธเจ้านั่งประทับอยู่ใต้ต้นจิกเพื่อเสวยวิมุตติผลสมาบัติเป็นเวลาเจ็ดวันโดยมีสระพญานาคนะครับมาป้องกันไม่ให้พระองค์โดนฝนนั่นเองครับ ตรงนี้คือจุดสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งเรียกว่าราชายตนะเจดีย์นะครับเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้านะครับนั่งประทับอยู่ใต้ต้นเกศนะครับเพื่อเสวยวิมุตติผลสมาบัติเป็นเวลาเจ็ดวันครับผม สำหรับใครนะครับที่อยากจะสัมผัสความมหัศจรรย์นะครับหนึ่งเดียวในโลกนะครับก็สามารถเดินทางมาได้ที่วัดพระธาตุบังพวนนะครับจังหวัดหนองคายนั่นเองครับสมหวังนะครับออนทัวร์ยังมีอีกหลายที่สามารถติดตามกันได้ที่ FINFIN Channel แอป BUGABOO.TV นะครับ ชื่อเสียงโด่งดังชื่อเสียงโด่งดังนะฮะรายการสมหวังจงดังจงดังจงดังนะครับ